สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเราช่องพายภูผาพังโบวี่นะคะ วันนี้มาอัปเดตนะคะ อัปเดตความคืบหน้าบ้านนะคะ บ้านของน้องพายภูผาพังโบวี่แล้วก็แม็กกี้นะคะ วันนี้นะคะ ขุดหลุมนะคะ ขุดหลุม เตรียมหลุมนะคะ เพื่อจะเท footing นะคะ เสาของเราทั้งหมด8ต้นนะคะ
เออแล้วก็
ควานลิง โอ้ควานทัดมาจากช่องพังขันเงินนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้ได้กี่หลุมคะวันนี้
สองหลุมนี้ครับ
<laughs> 2หลุมแล้วนะคะ นี่สวัสดี2ท่านนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะ วันนี้พามาอัปเดตนะคะ บ้านของน้องๆของเรา สวัสดีค่ะควานอ้วน
ครับผมสวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างคะ
สวัสดีแม่แม่พี่พี่ FC ครับผม ทุกท่านนะครับผม เหนื่อยมากครับผม
หอบแล้วหอบแบบยังพูดไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับอันนี้ขออนุญาตถอดเสื้อด้วยครับผม
ใส่เสื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเปียกหมดเลย วันนี้บรรยากาศแบบว่าเป็นใจมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวก็ไม่ร้อนนะครับผม
ไม่มีแดดเลยนะคะ แล้วก็ฝนปล่อยๆด้วย
แล้วก็เหงื่อออกครับ เราต้อง สู้เพื่อน้องช้างครับผม
ค่ะ เพราะว่าพายุเข้ามาอีกแล้วนะคะ
ครับอายุเข้ามาอยู่แล้ว
ตอนรีบเร่งอยากให้น้องได้อยู่บ้านได้มีที่ร่มนะคะ
ครับ วันนี้เราก็ช่วย ช่างครับผม
ค่ะ ช่วยช่างนะคะ
ครับเราก็เห็นใจเขา
ตามจริงก็ช่างทำเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ช่วยเผื่อได้ให้ได้เร็วๆนะคะ
ช่วยครับผม ครับ อยากได้วันนี้คือว่าอยากได้เท ตรง
เทฐาน
ครับเทฐาน
แล้วก็เป็นเสา footing ต่อขึ้นต่อเนาะ
พรุ่งนี้จะเทครับตี
อ๋อ
พรุ่งนี้จะเทแต่เทเขาเรียกว่าเทตีนเทอะไรนี่ครับ
เขาเอิ่นว่ายัง
เทพลาสติก
<laughs> มืออื่นจะค่อยเป็นเสาไหมเนาะ <laughs> ควานอ้วนก็ไม่รู้นะคะแม่ควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เรามาอัปเดตนะคะ หลุมของเราใกล้จะครบแล้วนะคะ ใกล้จะครบ8 เสาแล้วนะคะ
ครับ แข็งมากครับฝั่งนู้น
ฝั่งนี้เป็นแบบ
แน่นมากเลยครับผม
ไม่เข้าเลยนะ <laughs> ก่อนจะเสร็จแต่ละเสานะคะ ต้องขอบคุณทีมช่างทุกคนด้วยนะคะ ที่ทุ่มเทเสียสละเวลานะคะ เพื่อบ้านของน้องๆของเรานะคะ
ไปแล้วไปแล้วว่าขอกันเลยไปแล้วเอามาของใครเว้ย แล้วไปแล้วให้กูมาหมดแล้วเว้ย
มือหลังค่อยไป นี่ค่ะ ควานทัดของเราขยันขันแข็งมากๆเลยนะคะ มาต่อไว้เพื่อบ้านพังขันเงินเป็นวะนี่
ครับผม เผื่อเขาไปซอยครับ
<laughs> เพื่อบ้านพังขันเงินก็ต้องควานอ้วนต้องไปช่วยอีก2หลุมเหมือนควานทัดมานะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝนปล่อยๆนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะ <laughs> ตรงนั้นแข็งแห้ง ดินเหนียวนำ
นี่ตัวนี้ที่มันล้วน
นี่นะคะ หลุมนะคะ ก็ ขุดเลิกปันได พะเติง
เมตรคูณเมตร
เม็ดหนึ่งเนาะ
ลึก1 เมตรลึกเมตรหนึ่งกว้างเมตรหนึ่ง
อ๋อค่ะขนาดกว้าง1เมตร ลึก1เมตรนะคะ ที่ขุด ความลึกของเสาเรานะคะ เสานี้จะเป็น เสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสานี้ กว้าง1เมตร ลึก1เมตรนะคะ นี่ก็จะเป็นหินเป็นทรายนะคะ ที่เราได้มาลงไว้เทนะคะ อย่างตกมันติ ความอ้วนของเราตกมันแล้วนะคะ
คุณมึงไปยัง
นี่
คือบอกสวัสดีคุณมึงก็สวัสดี โอ้
เมื่อยแล้วก็บอกว่าไดเนาะ
อะไร
สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆทั้งสี่ท่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะ วันนี้มาอัปเดตความคืบหน้าบ้านของน้องๆทั้งสามเชือกนะคะ น้องพลายภูผา แม่โบวี่แล้วก็พี่แม็กกี้นะคะ ตอนเย็นนะคะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ เราก็จะป้อนผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้กับน้องๆ เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องๆทั้งสามเชือกนะคะ ฝั่งนู้นก็จะดัดเหล็กนะคะ ดัดเหล็กไว้เทนะคะ
ฟันละเด้อ
<laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีสามท่านคนดูนะคะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะ พี่ภาวินี สวัสดีค่ะ ดีใจกับช่องที่จะได้ลงช้างของพลายภูผาแม็กกี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณพี่ภาวินีนะคะ พานินีนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เรามาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ว่าบ้านของเราถึงไหนแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็บรรยากาศก็แบบว่าพายุเข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็ขุดหลุมไว้รอก่อนนะคะ ขุดหลุม <laughs> ฝนรินมาอีกแล้วนะคะ ฝนแรงขึ้นแล้วก็เบาแรงเบาแรงเบานะคะ สวัสดีสองท่านนะคะ <laughs> ควานหลายมาให้กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีสี่ท่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะ ตอนเย็นนะคะ เวลา 16 นาฬิกานะคะ เราก็จะป้อนผลไม้ออนไลน์ เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องๆทั้ง3เชือกของเราเช่นเคยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็อัปเดตให้แม่ๆความคืบหน้าบ้านของน้องๆให้แม่ๆได้ชมกันก่อนนะคะ สวัสดีสี่ท่านนะคะ สวัสดีสี่ท่านคนดูนะคะ หลุมของเราก็เสร็จไปแล้วประมาณ 3-4 หลุมนะคะ ก็ยังเหลืออีก 4 หลุมนะคะ แต่ก็ใกล้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะ เป็นความเป็นจริงแล้วนะคะ ควานอ้วนของเราทุ่มเทมากเลยนะคะ เพื่อน้องๆนะคะ สวัสดีพี่ใบบัวค่ะ ภูผาจะได้อยู่บ้านแล้ว <laughs> ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ คะแนนก็ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ ยังขาดอีกเยอะเลยนะคะ ก็ฝากแม่ๆเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ ตอนเย็นก็จะป้อนผลไม้นะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องเช่นเคยนะคะ ฝนเริ่มแรงมาแล้วนะคะ สวัสดี5ท่านนะคะ สวัสดีแม่ๆทั้ง5ท่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นดัดเหล็กนะคะ ดัดเหล็กเพื่อทำฐานเท footing นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขุดหลุมนะคะ กลางสายฝนเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มาอัปเดตให้แม่ๆได้ชมกันนะคะ ก็ฝนเริ่มแรงมาแล้วนะคะ ก็ต้อง แม่ควานนะคะ <laughs> น้ำก็ขึ้นนะคะ น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ พายุก็เข้ามาอีกนะคะ ฝนตกแรงขึ้นแล้วนะคะ แม่ควานก็ต้องขอ ยุตินะคะ จบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ ขอฝากแม่ๆด้วยนะคะ ตอนเย็นนะคะ เวลาประมาณ 14-16 นาฬิกานะคะ เราก็จะป้อนผลไม้เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับ น้องๆทั้ง3เชือก ด้วยนะคะ ก็ฝากมาให้กำลังใจนะคะ แวะเติมคะแนนเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องๆได้นะคะ บ้านของน้องก็ คืบหน้ามาแล้วนะคะ แต่ยังขาดที่โครงหลังคานะคะ โครงหลังคาเรายังไม่ได้นะคะ ยังได้แค่เท footing แล้วก็เสา นะคะ ยังขาดโครงหลังคาเรายังไม่ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ 12 นาฬิกาแล้วเนาะ เวลา <laughs> 16 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ก็จะป้อนผลไม้เพื่อสมทบทุนสร้างบ้านให้กับน้องๆทั้ง3เชือกเช่นเคยเหมือนทุกวันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นแม่ควานนะคะ จะแจ้งรายละเอียดเรื่องบ้านให้กับแม่ๆได้ชมกันนะคะ ว่ายังถึงไหนแล้วขาดเหลืออะไรบ้างอะไรบ้างแล้วนะคะ ก็ต้อง ฝากแม่ๆด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะแม่ควานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่า ฝนเริ่มแรงมาแล้วนะคะ สวัสดีแม่ๆทั้ง9ท่านนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะคอมเมนต์พูดคุยทักทายเข้ามาได้นะคะนี่หลุม แต่ไม่ทราบว่าถ้าฝนจะเป็นรินๆแบบนี้ หรือว่าจะ ตกแรงนะคะไม่รู้ว่าน้ำจะ เต็มหลุมหรือเปล่านะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ บ้านของน้องๆของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ สมทบทุนนะคะ สร้างบ้านให้กับน้องๆนะคะป้อนผลไม้ออนไลน์นะคะ เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ ก็ ฝากแม่ๆติดตามด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ